สวัสดีครับ วันนี้บริษัท Jiranatee Associates จำกัด ขอเสนอ เครื่อง Aerocet 531S Mass and Particle Count จากผู้ผลิต Metone Instrument สำหรับเครื่อง Metone Instrument Aerocet 531S Mass and Particle Count เป็นเครื่องวัดปริมาณฝุ่นและนับจำนวนของอนุภาคฝุ่น ตั้งแต่ฝุ่นขนาดใหญ่อย่าง TSP ไปจนถึงฝุ่นขนาดเล็กอย่างฝุ่น PM 2.5 หรือ PM 1 ควบคุมอัตราการไหลอยู่ที่ 2.83 ลิตรต่อนาที ที่ด้านบนของตัวเครื่อง จะมีช่องสำหรับ Sampling Inlet และเซ็นเซอร์สำหรับวัดอุณหภูมิกับความชื้น สำหรับการใช้งาน เพียงติดตั้งเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิและความชื้น และโพรบสำหรับ Sampling Inlet และทำการเปิดสวิตช์ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาแล้ว หน้าจอจะแสดงวันที่ เวลา และพารามิเตอร์ต่างๆ ที่ตัวเครื่องสามารถวัดได้ สามารถเลื่อนเพื่อดูค่าต่างๆ ด้วยการกดลูกศรขึ้นและลง สำหรับในส่วนของการตั้งค่า กดปุ่มสีเขียว เมนู เมื่อเปิดเมนูขึ้นมาแล้ว เมนูแรก Sample Setup กด Enter สำหรับตั้งค่าสถานะการเก็บตัวอย่างต่างๆ เช่น Location Parameter ในการวัดเป็นมวลหรือจำนวนอนุภาค โหมด Auto หรือ Manual Hold เป็นการตั้งค่าเวลา delay ระหว่างตัวอย่างในโหมด Auto สามารถตั้งได้ตั้งแต่ 0 ถึง 999 วินาที สำหรับเมนูที่ 2 Setting จะใช้สำหรับตั้งค่าหน่วยที่ใช้แสดงผลในการตรวจวัด ทั้งปริมาตรอากาศ อุณหภูมิ และความไวในการตรวจวัด เมนูที่ 3 Serial ใช้สำหรับการตั้งค่าการเชื่อมต่อต่างๆ ทั้งคอมพิวเตอร์ หรือปรินเตอร์ภายนอก เมนูที่ 4 Recall Data จะเป็นการเรียกดูข้อมูลการตรวจวัดที่ผ่านมา เมนูที่ 5 Memory จะเป็นการเรียกดูข้อมูลของ Memory ในเครื่อง เมนูที่ 6 Set Flow จะเป็นการตั้งค่าอัตราการไหลของตัวเครื่อง ซึ่งจะต้องใช้ร่วมกับโรตามิเตอร์ในการตั้งค่า เมนูที่ 7 Set Clock ใช้สำหรับตั้งค่าวันที่และเวลาของตัวเครื่อง เมนูถัดมา Set Contrast ใช้สำหรับตั้งค่าความเข้มของหน้าจอ ในการวัดฝุ่นเพียงกดปุ่มสีส้ม Start ตัวเครื่องจะเริ่มทำงาน และนับถอยหลังเป็นเวลา 1 นาที เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่าของการตรวจวัดจะแสดงที่หน้าจอ สามารถตรวจสอบด้วยการเลื่อนลูกศรลง สำหรับการตรวจสอบการใช้งาน ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบการทำงานของตัวเครื่องด้วยตนเอง เพียงใช้ Zero Particle Filter ต่อไปที่ Inlet ในการตรวจสอบการทำงานของตัวเครื่อง และกดปุ่ม Start อ่านค่า ตัวเครื่องจะต้องอ่านค่าฝุ่นออกมาได้0 ควรใช้ Zero Filter ในการตรวจสอบการทำงานของเครื่อง สัปดาห์ละครั้ง และปิดเครื่องทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว หากสนใจสินค้าของเราสามารถติดต่อได้ตามที่อยู่ดังนี้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ